เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact อีกเช่นเคย ตบมือเบายังวะ <laughs> วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับทุกๆคนไปตามหากล่องสมบัติที่ถูกฝังนะครับในเขตพื้นที่ทะเลทรายใหม่นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามกล่องด้วยกันเลยนะครับผมโดยสมบัติที่ถูกฝังไว้ทั้งหมดสามกล่องนะครับมันหาไม่ยากเลยนะครับแต่ว่าที่ผมเอามาทำคลิปนี้ก็เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญก็เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับเจ้าพวกอารานาระนะครับผมก็จะเป็นสมุดภาพที่บอกสมบัติที่ถูกซ่อนนะครับของเจ้าพวกอารานาระนะครับโดยในสมุดภาพเนี่ยเขาก็จะบอกทั้งหมดสองกล่องนะครับโดยสองกล่องนี้ก็จะถูกซ่อนตามรูปที่เราสามารถไปรับได้ในหมู่บ้านอารานาระนะครับอ่าเราสามารถไปรับได้ทุกวันเลยจนกว่าจะครบนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าไปรับมาหรือยังหรือว่าไปดูมาหรือยังก็สามารถมารับชมคลิปนี้ได้นะครับแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเออทำไมผมบอกว่ามีทั้งหมดสามกล่องแต่ว่าในสมุดภาพมันมีทั้งหมดแค่สองกล่องนะครับโดยพื้นที่นี้มีสมบัติที่ถูกฝังทั้งหมดสามกล่องนะครับผมจะมีของพวกอารานาระเนี่ยสองกล่องแล้วก็อีกหนึ่งกล่องนี่เป็นแค่ถูกฝังไว้เฉยๆนะครับเผื่อว่าใครยังหาไม่เจอก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับโอเคงั้นเราไปลุยกันเลยครับผมใครที่ยังไม่แน่ใจก็สามารถกดเข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับก็เป็นในช่องอของ quest นะครับนี่กดเข้ามาแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่หนึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับให้เพื่อนๆ warp มาที่จุดจุดนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆ warp มาแล้วให้เพื่อนๆกลับหลังหันครับผมหลังจากที่เรากลับหลังหันมาแล้วให้เราวิ่งมาทางนี้แล้วเราก็จะเจอเถาวัลย์ให้โหนไปแบบนี้ครับผมถ้าเราโหนมาแล้วเราก็จะเจอบ้านพวกอารานาระนะครับ อยู่ตรงจุดนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีตู้ไปรษณีย์นะครับเป็นตู้ส่งจดหมายนะเออเพื่อนๆคนไหนที่ยังเก็บภาพไม่ครบนะครับเราก็สามารถมาเก็บภาพตรงนี้ได้ทุกวันนะครับวันละหนึ่งภาพนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เก็บครบหมดแล้ว โอเคหลังจากที่เราเก็บภาพมาครบแล้วนะครับเราก็ไปจุดที่หนึ่งกันเลยทีนี้ให้เรามาเริ่มกันภาพที่หนึ่งนะครับภาพที่หนึ่งก็จะเป็นจุดหมายตรงนี้ให้เพื่อนๆวาร์ปมายังจุดนี้นะครับผมหลังจากที่เราวาร์ปมาแล้วนะครับทีมแนะนำที่ผมแนะนำก็คือทีมวิ่งเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าระยะทางที่เราไปนั้นค่อนข้างที่จะไกลเลยทีเดียวนะครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนมาแล้วเราก็โหนเถาวัลย์ไปได้เลยครับผม โหนไปเรื่อยๆเลยเราก็จะมาเจอหน้าวิหารตรงนี้ให้เราวิ่งเข้าไปทางหน้าวิหารเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาได้สักพักหนึ่งเราก็เจอเหวแบบนี้เราก็กระโดดไปได้เลย แต่ผมก็แนะนำให้เราวิ่งดีกว่านะครับผมไวกว่าเยอะเลยครับผม หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเราก็จะเจอต้นไม้อ่าเราก็จะมี quest ตรงนี้ด้วยนะครับผมให้เราสังเกตต้นไม้ต้นนี้นะครับเจ้าหีบสมบัติเนี่ยจะถูกซ่อนยังบริเวณเนินหินตรงข้างใต้ต้นไม้นี้เลยนะครับผม ต่อไปจุดที่สองนะครับก็คือให้เพื่อนๆวาร์ปมายังจุดจุดนี้นะครับก็จะเป็น dungeon ใต้ดินนั่นเองหลังจากที่เพื่อนๆวาร์ปมาแล้วนะครับให้เพื่อนๆวิ่งกลับหลังนะครับผมหลังจากที่เราวิ่งมาแล้วก็จะมีตรงจุดนี้ใน อี พี ที่แล้วนะครับผมได้บอกไปแล้วว่าในการที่เราจะเปิดทางลงไปใต้ดินนะครับเราก็ต้องมาเก็บกองหินตรงนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็กระโดดลงมาได้เลยนะครับผมหลังจากที่เรากระโดดลงมาแล้วให้เพื่อนๆกลับหลังนะครับพอเวลาที่เรากลับหลังมาแล้วให้เรามองหาเถาวัลย์เส้นหนึ่งแล้วเราก็โหนขึ้นไปแบบนี้หลังจากที่เราโหนขึ้นมาแล้วนะครับให้เพื่อนๆวิ่งเข้าไปในถ้ำเลยครับผมเราก็จะเจอกับปากถ้ำอีกหนึ่งอันนั่นเอง ให้เพื่อนๆสังเกตได้จากทางขวามือนะครับหลังจากที่เราเจอปากถ้ำแล้วเราก็กระโดดลงไปนะครับหลังจากที่เรากระโดดลงมาแล้วให้เพื่อนๆวิ่งกลับหลังนะครับแล้วก็สังเกตต้นไม้ต้นนี้นะครับผมอ่าเจ้าหีบสมบัติจุดที่สองก็จะถูกฝังไว้ตรงนี้เลย ต่อไปจุดที่สามนะครับให้เพื่อนๆว้ามายังจุดจุดนี้นะครับหลังจากที่ว้ามาแล้วให้เรากระโดดลงไปด้านหน้าได้เลยนะครับผมวิ่งตรงไปยาวๆเลยนะครับผม อ่าเราใช้ทีมวิ่งวิ่งไปแบบนี้เลยนะครับผม หลังจากที่เราวิ่งมาได้สักระยะหนึ่งนะครับตามคลิปที่ผมวิ่งให้ดูนะครับผมเราก็จะเจอกับเจ้าฮิริชูอีกสองตัวนะครับที่พวกมันกำลังขุดกันอยู่นะอ่าขุดกันอย่างเมามันเลยนะครับสองตัวนะให้เราทำการโจมตีได้เลย อ่าเพียงเท่านี้เราก็จะเจอหีบสมบัติ จุดที่สามนะครับที่ถูกฝังไว้ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับหวังว่าคลิปคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับไม่มากก็น้อยยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรนั้นฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ